นักดาราศาสตร์ได้มีการเปิดเผยให้เห็นถึงรายละเอียดของภาพถ่ายที่ได้มาจากเครือข่ายกล้องโทรทัศน์หอดูดาวท้องฟ้าซีกใต้แห่งยุโรป European Southern Observatory ที่สามารถบันทึกภาพในระยะใกล้ของดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง ที่อยู่ภายนอกกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราได้เป็นครั้งแรก ถึงแม้ก่อนหน้านี้นักดาราศาสตร์จะเคยถ่ายภาพของดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกาแล็กซีแห่งอื่นๆได้อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่มีรูปไหนเลยที่แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของดาวฤกษ์ที่อยู่ภายนอกกาแล็กซีทางช้างเผือก ได้เหมือนภาพถ่ายล่าสุดนี้ ซึ่งที่ผ่านมานักดาราศาสตร์สามารถสังเกตดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกาแล็กซีแห่งอื่นๆ จะเห็นเป็นเพียงจุดแสงเล็กๆเพียงเท่านั้น แม้ว่าจะมองด้วยกล้องโทรทัศน์ก็ตาม โดยมันเป็นภาพของดาวฤกษ์ที่อยู่ในช่วงใกล้สิ้นอายุขัยในไม่ช้านี้ ซึ่งถ้าหากดาวดวงนี้มันจบวิวัฒนาการดาวฤกษ์ด้วยการระเบิดแบบซูเปอร์โนวา พวกเราที่อยู่บนโลกอาจมองเห็นปรากฏการณ์นี้ได้อย่างชัดเจน โดยดาวฤกษ์ดวงนี้มันมีชื่อว่า ดับเบิลยู โอ เอช จี หกสิบสี่ อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ปีแสง ในพิกัดกลุ่มดาวปลากระโทงแทง ยูราโนเมเทีย ตรงพิกัดบริเวณเมฆเมเจลแลนใหญ่ Large Magellanic Cloud ซึ่งเป็นหนึ่งในกาแล็กซีที่เป็นบริวารของกาแล็กซีทางช้างเผือกเรา มีมวลอยู่ที่ประมาณหนึ่งในสิบของมวลกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยนักดาราศาสตร์เชื่อว่า ดาวฤกษ์ ดับเบิลยู โอ เอช จี หกสิบสี่ ดวงนี้ มันอาจเป็นดาวฤกษ์ดวงใหญ่ที่สุดในกลุ่มเมฆเมเจลแลนใหญ่ Large Magellanic Cloud ซึ่งมันถูกจัดให้อยู่ในประเภทของดาวฤกษ์ยักษ์แดง Red Supergiant โดยมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่โตมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง สองพัน เท่า และมีมวลมากกว่า ยี่สิบสอง เท่า มันมีอุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก องศาเซลเซียส ซึ่งถ้าหากนำมันมาวางไว้ตรงจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะเรา บรรยากาศในชั้นโฟโตสเฟียร์ของมัน จะแผ่ขยายยาวไกลออกไปจนกลืนกินถึงระยะวงโคจรของดาวพฤหัสเลยทีเดียว โดยมันถูกล้อมรอบไปด้วยกลุ่มเมฆก๊าซที่มีรูปทรงคล้ายๆกับไข่ไก่ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างใหญ่ถึงหนึ่งปีแสง ซึ่งเกิดมาจากการปลดปล่อยมวลสารของลมดาวฤกษ์ Stellar Wind จากดาวฤกษ์ ดับเบิลยู โอ เอช จี หกสิบสี่ ที่กำลังจะสิ้นอายุขัย ออกมาในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งมีความรุนแรงมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง เก้า เท่า โดยมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนสิ้นสุดกระบวนการวิวัฒนาการดาวฤกษ์ที่จบด้วยการระเบิดแบบซูเปอร์โนวาในอีกไม่ช้านี้ โดยรูปทรงของกลุ่มเมฆก๊าซที่ห้อมล้อมดาวฤกษ์ยักษ์แดง ดับเบิลยู โอ เอช จี หกสิบสี่ นั้น แตกต่างไปจากข้อมูลที่นักดาราศาสตร์ได้คาดการเอาไว้ และอาจมีข้อบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของดาวฤกษ์อีกดวงที่เป็นคู่ของมัน ซึ่งยังไม่ถูกค้นพบ โดยนายเกิร์ต ไวเกล นักดาราศาสตร์จากสถาบันมาร์คพลังค์เพื่อดาราศาสตร์วิทยุ Max Planck Institute for Radio Astronomy ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะวิจัยที่กำลังศึกษาและทำการติดตามดาวฤกษ์ ดับเบิลยู โอ เอช จี หกสิบสี่ ดวงนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้า ได้เปิดเผยว่า ดาวฤกษ์ดวงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงค่าความส่องสว่างอย่างรวดเร็ว ในตลอดช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานี้ และนี่ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นวิวัฒนาการดาวฤกษ์ที่กำลังแก่ตัวลงตามห้วงเวลาที่เกิดขึ้นจริง แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อดาวฤกษ์ยักษ์แดง ดับเบิลยู โอ เอช จี หกสิบสี่ เริ่มมีความส่องสว่างที่ลดน้อยลง การถ่ายภาพเพื่อให้ได้ความละเอียดคมชัดสูง ก็ยิ่งจะทำได้ยากขึ้นไปอีกเช่นกัน โดยการถ่ายภาพความละเอียดสูงของดาวฤกษ์ถือเป็นหนึ่งในงานที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับนักดาราศาสตร์ โดยเฉพาะการถ่ายภาพดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกาแล็กซีแห่งอื่นๆ ที่อยู่ห่างไกลออกไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ปีแสง ซึ่งทำให้จะต้องใช้เครือข่ายกล้องโทรทัศน์สะท้อนแสง Very Large Telescope Interferometry จากหอดูดาวท้องฟ้าซีกใต้แห่งยุโรป European Southern Observatory จำนวนถึง สี่ ตัว เพื่อทำการเก็บบันทึกภาพถ่ายของดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกาแล็กซีแห่งอื่นๆนี้